สวัสดีครับผม Bike Nice shop นะครับผมเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะเจอกันทีไรก็รถสวยแน่นอนนะครับรถรับประกันรถสวยแน่นอนนะครับ วันนี้จะเป็น Honda CB 500F นะครับผมปี 2019 นะครับสภาพต้องบอกว่าโคตรสวยเลยนะครับผมเดิมทั้งคันนะครับผมสภาพเป็นยังไงอ่ะ Bike Nice shop จะพาไปดูรอบคันกันเลยนะครับผม ครับผมสวัสดีครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมกด Subscribe ด้วยนะฮะอันนี้คันนี้นะคันนี้ก็ต้องเป็น Honda CB 500F ปี 2019 นะครับตัว Minor Change แล้วนะครับผมตัว Change แล้วนะ ไฟใหม่หน้าจอใหม่แล้วนะครับผมหน้าจอใหม่สวิงอาร์มใหม่แล้วนะครับผมเปลี่ยนหลายที่อยู่นะฮะ คันนี้นะครับผมเรามาดูรอบคันเลยต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยเดิมทั้งคันนะครับผมเดิมทั้งคันเลยนะเรามาดูรอบคันกันก่อนเลยนะครับผม ไฟหน้าสวยๆนะครับผม บังโคลนสวยๆนะฮะยางหน้าหลังเต็มๆนะครับใช้ยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับใช้ยาวๆเลยเดี๋ยวจานเบรกสวยๆนะครับผ้าเบรกก็ยังเหลือนะใช้งานยาวๆกันไปเลยนะครับใหม่ไม่ใหม่ดูนี่ดูคอท่อโอ้โหคอท่อเงาวิบวับวิบวับเลยทีเดียว <laughs> โอเคนะ ชุดสีฝั่งนี้ก็สวยๆนะครับรถไม่ล้มไม่ชนนะครับผมชุดสีสวยๆนะครับผมนี่อ่ะดูเครื่องนะเครื่องก็สวยๆนะครับผมนี่เครื่องเนียนๆเลยนะฮะรถไม่ล้มไม่ชนอะไรนะครับท่อเดิมจากโรงงานนะครับผมท่อเดิมจากโรงงานชุดสีก็สวยๆนะชุดสีท้ายหลังก็สวยๆเบาะสวยๆนะครับผมอ่ะท้ายเดิมจากโรงงานนะยางหน้าหลังเห็นว่าเต็มเลยโอ้ดอกนี้เต็มๆนะเหลือโคตรเยอะเลยนะครับผมอาจารย์วงจันทร์เบรกใส่กิ้งๆเลยนะนี่ใส่กิ้งเลยนะครับผมใสๆเลยนะ อ่ะโอเค ดูฝั่งนี้บ้างนะครับผมคันนี้ต้องบอกว่าโอ้โหใช้เงินออกรถโคตรถูกเลยนะครับ 1,800 บาทเท่านั้นนะครับออกรถ 1,800 บาทเท่านั้นครับผ่อน 3,000 ประมาณ 3,500 3,600 นะครับเดี๋ยวผมลงรายละเอียดไว้นะครับผมอ่ะผ่อนก็ถูกนะออกรถก็โคตรถูกเลยนะครับผมโอเคเรามาดูฝั่งนี้นะนี่โซ่สเตอร์ก็สวยๆนะโซ่สเตอร์แบบสวยๆเลยนะครับสวยๆแจ่มๆเลยนะครับผมอ่ะ แล้วก็อ่ะชุดสีฝั่งนี้ก็สวยๆนะ สวยๆนะครับผม Bike Nice shop ก็ก่อนหน้านี้มีเข้ามา2คันแต่ไปหมดแล้วนะครับผมพอราคาดีแล้วก็สภาพมันโคตรสวยเลยนะครับผม ลูกค้าอดใจไม่ไหวฮะมาดูตัวจริงนี้จบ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 เลยนะครับผมอ่ะ โอเคดูด้านนี้นะฮะด้านนี้โอเคสภาพก็เลยรวมประมาณนี้นะผมว่าสวยๆนะ คันนี้เน้นเดิมทั้งคันครับเน้นเดิมจากศูนย์เลยนะครับไม่มีของแต่งเลยนะครับผมอ่ะถ้าไม่มีของแต่งเลยของแต่งมีอยู่2ชิ้นนะ2ชิ้นนะครับผมอ่ะโอเคนะเรามาดูถังนะครับผม ถังน้ำมันนี่เป็นไง เป็นไงถังน้ำมันสวยๆนะครับไม่บงไม่บุบสีไม่ลอกนะสวยๆเลยนะครับผมอ่ะมีอะไรแต่งบ้างก็มีตัวนี้ครับมอเตอร์วูฟตรงที่จับโทรศัพท์นะครับผมอ่ะมีโทรศัพท์ก็จับโทรศัพท์ได้เลยนะครับมีที่ชาร์จ USB ให้นะครับมีที่ชาร์จ USB ให้มีแค่นี้นะ มีแค่นี้จริงๆนะยังไม่มีอะไรเลยนะครับผมอ่ะเรามาดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์อยู่เนี่ยครับไม่รู้เห็นหรือเปล่าเลขไมล์อยู่ 24,000 นะครับผม 24,000 นะดูสภาพรถกับสภาพเลขไมล์เนี่ยโอ้โหไม่ค่อยคล้องจองเลยนะไม่ค่อยคล้องจองกันเลยนะครับผม <laughs> สภาพมันโคตรสวยเลยนะแต่เลขไมล์อาจจะเยอะหน่อยนะครับผมอ่ะโอเคเรามาสตาร์ทเครื่องเลยนะครับผม โอเคนี่สตาร์ททีเดียวอยู่เลยนะฮะ สตาร์ทอยู่เลยนะครับเครื่องดีมากนะครับ เครื่องโคตรดีเลยนะ เครื่องโคตรดีเลยแจ่มๆเลยนะครับ ดูรอบคันอีกรอบนึง นะเครื่องโคตรดีแจ่มๆเลยนะครับผม ระบบไฟทำงาน 100% นะครับผมแล้วก็ เครื่องทำงาน 100% นะครับผม Bike Nice shop รับประกัน 2 เดือนด้วยนะครับหรือ 1,000 กิโลนะครับผม ก่อนส่งรถนะครับ Bike Nice shop เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยเช็คระบบไฟให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะส่งรถนะครับผมรับประกันเครื่องสมบูรณ์ระบบไฟสมบูรณ์ทุกคันครับผม ประมาณนี้นะ โอเค นะครับผม คันนี้ก็จะเป็น Honda นะครับ CB 500F ปี 2019 นะครับผมปี 2019 นะปี 2019 เลยทีเดียวนะครับผมออกรถโคตรถูกเลยออกรถแค่ 1,800 บาทนะครับผ่อนประมาณ 3,500 3,600 4 ปีเท่านั้นนะครับผมฟรีค่าจัดฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างนะครับฟรีประกันรถหายด้วย 1 ปีนะครับผมแล้วก็ฟรีค่าจัดส่งกรุงเทพและปริมณฑลนะครับผมโปรโมชั่นดีขนาดนี้ต้อง Bike Nice shop นะครับแล้วสภาพรถต้องเป็นแบบนี้ด้วยนะ สภาพรถต้องเป็นแบบนี้ด้วยนะครับผมอ่ะนะฮะก็ใครสนใจนะครับใครสนใจนะครับโทรมาได้เลยนะครับ 082-687-1231 นะครับหรือจะ add ไลน์มาสอบถามเบอร์นี้ได้เลยนะครับโทรมาสอบถามโทรมาคุยนะครับผมโทรมาคุยรายละเอียดนะครับสอบถามรายละเอียดอื่นๆหรือว่าคันอื่นได้หมดเลยนะครับผมใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับย้ำอีกรอบนะครับผม 082-687-1231 นะครับจะ add เบอร์ไลน์เป็นเบอร์นี้ก็ได้ครับหรือว่าจะโทรเบอร์นี้โทรมาได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ Bike Nice shop ขอฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับเป็น Honda CB 500F ปี 2019 นะครับสวยๆแบบนี้ต้อง Bike Nice shop นะครับผมโอเคคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณครับ